4 วันเต็มแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกับเหตุการณ์ที่เกิดเพลิงไหม้ที่บ่อขยะตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะความพยายามของเจ้าหน้าที่ก็คือเข้าไปบริเวณจุดศูนย์กลางของบ่อขยะให้ได้มากที่สุดซึ่งก็น่าจะอยู่ห่างจากบริเวณริมบ่อขยะประมาณ200 เมตรและวันนี้ก็น่าจะไปถึงจุดนั้นได้แล้วนะคะแต่ตลอด4 วันที่ผ่านมาดูเหมือนว่ากลุ่มที่เผชิญความเสี่ยงมากที่สุดน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ต้องเผชิญกับสารเคมีและอาจจะต้องรับสารอันตรายเข้าไปในร่างกายวันนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางคนได้บอกกับคุณอุรชัยสอนแก้วผู้สื่อข่าวของไทย PBS ค่ะว่าถึงแม้จะได้รับอุปกรณ์คุ้มครองที่มีคุณภาพสูงขึ้นแต่ความเป็นห่วงก็คือเรื่องเบี้ยเสี่ยงภัยและค่าประกันภัยต่างๆติดตามรายงานค่ะ
3 วันแรกของการทำงาน พวกเขามีเพียงหน้ากากผ้า ถุงมือ และอุปกรณ์ป้องกันไฟที่หาได้จากสถานีดับเพลิงมาใช้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น แต่เพิ่งได้รับอุปกรณ์ที่ดีขึ้นในวันนี้ เมื่อแต่ละหน่วยงานตามสังกัดพยายามจัดหาอุปกรณ์ต่างๆไปสนับสนุนเพื่อป้องกันควันไฟที่อาจปนเปื้อนสารพิษ
27เล่นพยายามเล่นด้านข้างก่อนนะอย่าเพิ่งเล่นด้านหน้า
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงคนนี้บอกว่าการปฏิบัติงานร่วมกันและการวางยุทธศาสตร์ใหม่ทุกวันทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแต่ละท้องที่มีการประสานงานร่วมกันที่ดีขึ้นและยอมรับว่าเขาและลูกทีมเพิ่งได้รับอุปกรณ์ป้องกันมาตรฐานสูงจากต้นสังกัดในวันนี้
ก็มีรองเท้านะครับ แล้วก็จะมีถุงมือ นะครับถุงมือ เวลาปฏิบัติงานก็จะมีถุงมือนะครับแล้วก็จะมีหมวกนะครับมีฮู้ดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ใช้อยู่
มีส่วนไหนที่ทางหน่วยงานกลางหรือว่าทางกระทรวงจัดหามาไหม
ของผม ได้รับของท้องถิ่นของตัวเองนะครับก็คือเอามาจัดหามาเอง นะครับก็คือท่านนายกอบจ.ของเรานะครับก็จัดมาให้
กิติยังบอกอีกว่านอกจากค่าตอบแทน 9,000 บาทต่อเดือนและสิทธิประกันสังคมแล้วการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งพวกเขาไม่ได้รับค่าเสี่ยงภัยหรือปัจจัยสนับสนุนอื่นที่จะรับประกันคุณภาพชีวิตของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้
ไม่มีนะครับ คือหลักๆเลยเนี่ยเราก็จะมีเงินเดือนนะครับ แล้วก็มีประกันสังคมที่คอยดูแลอยู่ คือส่วนนี้นะครับส่วนค่าเสี่ยงภัยเนี่ยเราไม่มีได้รับนะครับ แล้วก็จะได้อยู่ก็คือเป็นเบี้ยเลี้ยง ตามสิทธิราชการ นะครับ
พบปัญหาอะไรบ้าง รถสะเทินน้ำสะเทินบกจากกรมชลประทานเข้าสนับสนุนปฏิบัติการนี้ด้วยการตักขยะที่ติดไฟลึกลงไป 2 เมตรและพลิกด้านก่อนกดลงไปในบึงน้ำถึงแม้มีเครื่องจักรช่วยทำงานแต่วิธีนี้ยังต้องใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินติดตามเพื่อฉีดน้ำสนับสนุนบริเวณล้อตีนตะขาบ อีกหน่วยราชการที่เข้าไปช่วยบรรเทาภัยในครั้งนี้ คือกองพลทหารราบที่ 11 จังหวัดฉะเชิงเทราส่งทหารกว่า 50 นายช่วยเหลือชาวบ้านใกล้บ่อขยะ และร่วมปฏิบัติการดับไฟ โดยวิธีการสลับกำลังเข้าไปครั้งละ 20 คน เป็นเวลา 30 นาที แต่ก็เป็นที่สังเกตได้ว่าอุปกรณ์ป้องกันควันไฟของทหารมีคุณภาพดีกว่าที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับ
มีก็คือหน้ากากกันไอพิษแก๊สพิษต่างๆครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองอากาศครับ จะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเวลาใส่เข้าไปครับ ทุกคนจะต้องใส่ทุกคนที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจด้านในครับ แล้วก็จะมีการสวมถุงมือเพื่อการ บาดเจ็บหรือเศษแก้วเศษกระเบื้องจากในบ่อขยะนี้ครับ
มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บอะไรจากปฏิบัติการนี้ไหมครับ
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับตอนนี้ครับคือ เรา save ตัวเราเองตลอดครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้แม้มีหลายหน่วยงานเข้าร่วมทั้งเครื่องจักรกำลังคนหรืออาหารและเครื่องดื่มแต่มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจำนวนหนึ่งเรียกร้องถึงมาตรฐานของสวัสดิการความปลอดภัยจากการทำงานและหลักประกันในชีวิต อุทชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน